ขอเสียงปรบมือค่ะ
ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและท่าน ท่านผู้กำกับและท่านปลัดค่ะที่ให้เกียรติมาแล้วก็แขก
นะคะก็จะมีมินิคอนเสิร์ตของสามน้านะคะมีนายโยงน้านงนะ
ปลัดอำเภอศรีราชานะครับคณะผู้บริหารโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินนะครับคณะผู้จัดงานนะเจแม็ก นะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเจ๊พาชิม Festifood
นี้ เพลงค่ะเอาเป็นถ้าเป็นอันนี้มาจากเชียงใหม่เลยค่ะแท้ๆใช่ค่ะ ไส้อั่วรสชาติจัดจ้านค่ะมันน้อยนะคะ
น้ำมันแน่นอน ตัวนี้เอาไปใส่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอร่อยมากค่ะ ใส่ในไข่เจียวอร่อยมาก
ทางก็ไปรอจาก
สามสิบเอ็ดประกวดฮาโลวีน ประกวดฮาโลวีนสามสิบเอ็ดมี ที่กินกับ อ่าหมูเมืองตรังโดยตรงแก้
จะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็อร่อย